บรรยากาศยามปลาครับยามเช้าพุ่น โอ้ย มากับเรือ ไม่หล่อไม่ง้อหญิงครับ พุ่นครับ ปลาเพียบเลยพุ่น
มันมีตัวป่ะ
กำลังปลดอยู่
เอาแต่ไข่ขี่มาลงเนี่ยเอาเรือขึ้นรถมาเลยมองมันหยุด แค่ลงแค่นี้ก็ได้กินแล้ว เออ ตะข่ายเก่าแล้วครับมันขาดแล้ว เพราะว่าปลดดิจิตอลเยอะเกินไป
อืม อืมปลา
ลงไปปลดปลาอย่างเดียวเดี๋ยวผมสมัครให้ ไป ปลากระจกก็ปลดออกแน่
บรรยากาศปลา
ปล่อยให้คนหลังมั่งก็ได้ ปล่อยให้คนหลังมั่งก็ได้ โอ้โหคือปลากระจกหลายแทวะ
อืม
ที่ไห
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ
ฉีกเอาเลย
ใหญ่
ดิจิตอลสถานเดียว โอ้ยปลามันติดดำนี่เองเราบอกว่าความทุกข์
บรรยากาศ เดี๋ยวโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวปลดปลาก่อนเดี๋ยวไปสรุปผลงาน ข้างบนพุ่น
เขาให้มา
มีของ มันมีของเจ้าของ
นู่นครับสอง
เขาให้มาให้คุณลง
สองตัวครับ
ใช่
สองตัวปลาขาวมน ปลาขาวสร้อย บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศครับคนยามองเต็มเลยครับ อ่างดอกกายซอยแปดครับพี่น้องพุ่น
เฮ้ยตะข่ายมันตึงไปเว้ย
โอ้ยตัวนี้ครับ
ตะข่ายตึงไปดูแล้ว
ดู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 ครับ
ว่าแบ่งให้มงมั่งซี่
นี่นี่
เอ้ย
มงยกขึ้นเด้อ
ก็ปล่อยไป แม่
เออพุ่นครับปลา มีมีแต่ปลาขาว ปลาขาวอีไทยครับพี่น้อง ไปดูกันต่อครับ
สมบัติเดี๋ยวดูริมสุดท้ายปลามันแบบลงเยอะแล้วเราก็เลยไม่
โอ้ นี่ครับ ขยุงนี่ครับนี่ ปืดพุ่นพี่น้อง เบิ่งเอาพุ่น
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเอาไปเลยกดยังไงครับคุณ
ดีไหม
โอ้นี่ อยู่นี่
ปลากำลังวิ่งเนี่ยปลากำลังวิ่งนะ
อยู่นี่สี่ครับนี่
พอแดดออกเนี่ย มันก็จะวิ่งแล้ว ปลาใหม่กำลังมาเนี่ย
โอ้ยนี่ครับขยุงนี่ขยุงนี่มองยกขึ้นนี่ มันบัง
เดี๋ยวถ้าตะข่ายใหม่ผมลงนะ
บ้าเอ้ย
บอกได้เลย โอ้
ขยุง
เนี่ยปลามันอยู่ตรงนี้เห็นไหมแต่ไม่รู้เขาลงเยอะแล้วเราเลย
บ้าเอ้ย
ไปได้เว้ยไปได้เว้ย
หัวเรือ หัวเรือจะปลดได้หัวเรือนี่
มา สรุปผลงานครับเส้นแดง ปลาขาวครับผม
นี่ล้อเครื่องนี่ล้อที่ว่าสตาร์ทอยู่ทั้งวันทั้งคืน
โอ้ งามๆครับผม
เครื่องนี่ล้อที่ว่าสตาร์ทอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่
มา
กลับไปเก็บแล้ว
ไม่ได้
เครื่องไม่ได้มีอะไร
ไปแล้วครับ นี่ครับผม กำลังไปกำลังเดินเครื่อง นู่นครับ มา
ไต่เกาะยังติดเลยเครื่องตอนนั้นน่ะ
โอ้ ย